สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานะครับแอปพลิเคชัน Line นะครับหยุดการทำงานนะครับ มันมีวิธีการ แก้คืนยังไงนะครับ จัดการปัญหาแบบนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปถึงครับ ก่อนอื่นเราต้อง เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ มองหาการตั้งค่านะครับ เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเป็น Samsung นะครับ เป็น Android รุ่นอื่นนะครับ จะเข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น oppo ตระกูล oppo ให้เข้าไปที่ การจัดการแอปนะครับ ตรงนี้ฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ฮะ คล้ายๆกัน ถ้าเป็น Android จะคล้ายๆกันหมดแล้วครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่ รายการแอปพลิเคชันนะครับ รอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ พอเข้ามาในส่วนหน้าต่างนี้นะฮะ ก็ให้ทุกคนเข้าที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับ ในส่วนนี้ก็ให้ทุกคนกดล้างแคชนะครับ ก็ลองล้างแคชไปก่อนนะครับ แล้วก็ออกไป แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา ล้างแคชแล้วมันไม่หายก็ให้ล้างข้อมูลไปด้วยเลยนะครับ แต่ว่าการล้างข้อมูลทุกคนต้องจำ password นะครับ ในการเข้าไลน์ได้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนจำไม่ได้เนี่ย มันก็จะเข้าไลน์ไม่ได้เนาะ จากนั้นก็ให้กด back กลับนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนทำการปิดเปิดเครื่องอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ปิดเครื่องไปสักประมาณ 1 นาที 2 นาทีแล้วค่อยเปิดใหม่นะ อย่าไม่ใช่ว่า เปิดไอปิดแล้วก็เปิดเลยอย่างนี้ไม่เอานะ ประมาณทิ้งช่วงให้มันได้รีเซ็ตตัวเองประมาณสัก2 นาที 3 นาทีได้จะยิ่งดีครับ หลังจากที่ทุกคนรีเซ็ตแล้วก็เข้ามาเปิดใช้งานไลน์ได้ตามปกติเลยนะครับ ปัญหาการหยุดการทำงานนะครับ หลักๆเลยก็คือ cache เต็มนะครับ cache เต็มพื้นที่ใกล้เต็มเงี้ยมันจะเกิดการหยุดทำงานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวอร์ชันในที่จะอัปเดตต่อไปเนี่ยมันอัปเดตไม่ได้นะครับ อย่างสมมุติว่าเราใช้ Android 7 8 เนี้ย เอ้ย ประมาณนี้แล้วอยู่ดีคือตอนนี้มันสามารถอัปเดต Android ได้ถึง 11 แล้วนะครับ มันไปต่อไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้เครื่องหยุดการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่มีการอัปเดตอัพอะไร แต่ว่าเราต้องดูด้วยว่าเครื่องของเราเนี่ย ดูที่เว็บก็ได้เว็บของ โทรศัพท์มือถือรุ่นของเรานะว่าเราใช้รุ่นนี้นะครับ มันสามารถอัปเดต Android ได้ถึงรุ่นไหนนะครับ หลังจากที่เราอัปเดต Android เสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันยังใช้ไม่ได้จริงๆเราก็ต้องกลับไปดาวน์โหลด Line ในเวอร์ชันที่มันเป็นเวอร์ชันปกตินะครับ การดาวน์โหลด Line นะครับ จะไม่สามารถ ถ้ามันเป็นเวอร์ชันที่ มือถือที่รองรับได้ต่ำกว่า รุ่น 11 เนี่ยหรือ 10 เนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถดาวน์โหลด Line เวอร์ชันนั้นมาใช้ได้ เราต้องเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์แล้วก็โหลดLine APK นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ Line APK APG <laughs> พิมพ์ไปได้ APG APK นะครับ มันก็จะมีเวอร์ชัน Line นะครับ ในเวอร์ชันของ Line เนี่ย เยอะแยะเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Android 4 นะครับ ก็ให้ทุกคน ดูแล้วกันนะครับว่า Android ของเรามันสามารถรับได้ ถึง Android ที่เท่าไหร่นะครับ เราค่อยมากลับมาดาวน์โหลด APK ต้องดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์นะ อย่าไปดาวน์โหลดผ่าน Google โดยตรงนะครับ คุณสมบัติมันจะไม่ได้นะครับ โอเคเนาะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ